ริงก็ไม่มีอะไรล่ะแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราบางทีเราจะต้องหูหนักหน่อย
ค่ะ
เกิดไปเนี่ยฟังก็แกล้งโง่ไปทำตามมีอะไรก็ไม่ต้องไปเสนอไอเดียไม่ต้องไปทำอะไรเยอะวิธีแก้ก็คือหาให้เขา
ใช่
ทำตามคำสั่งเขาดีกว่าเราจะรอด
ค่ะ
ให้ใช้ทำอะไรนะความคิดของเราให้เป็นผลงานของเขาเราจึงจะรอด
ค่ะ
อย่างอื่นยากมาก ปีเนี้ยปีเนี้ยปีนี้ปีนี้คือพักแต่วิธีแก้คือไปเรียนไง
เนาะยาก ค่ะ
ไอพี่ไปลงคอร์สเรียนเลยเรียนเรียนเรียนสองสามอย่างเลยประมาณนั้นเลยอืม
ไม่หนูเองตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอาจารย์ เนี่ย พรุ่งนี้ก็มีคนนัดไปคุยงานเรื่องงานจัดสวนแลนด์สเคปแต่ว่าหนูไปให้คนอื่นเขาออกหน้าหนูก็ แนะนำงานให้คนอื่นเขาไปขอเปอร์เซ็นต์เอาอย่างเดียว
ก็ได้โปรเปอร์เซ็นต์ปีนี้ก็ต้องชัดเจนนะมันดีมันได้เงินมาจะไม่จะโดนโกงอ่ะเพราะปีนจะถูกโกงเพราะนั้นก็ต้องเอาเลยไป
โดนโกงอีก แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็คือให้มันได้บ้างว่ามันไม่รอด
คือ ก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้แบบนี้แต่ว่าเอาก็ขอเป็นจ็อบเลยไปแล้วขอค่ารถอะไรแบบนี้จะรอด
ค่ะค่ะ
ไปเนี่ยเออใช่แล้วได้เออไม่ต้องเอาเยอะเอาแบบเนี้ยพอเนี้ยไปแบบเนี้ยเราจะรอด
เปอร์เซ็นต์อาจารย์ไม่เอาแล้ว ค่ะ
ถ้ารอให้งานเสร็จไม่ได้กินหรอกไปเนี่ย
ใช่ใช่หนูก็กลัวนี่แหละหนู
ตามปีนี้วิธีแก้คือต้องจิก จิกเอา
นะ
ก็เรียกเหมือนไปช่วยงานเขาเนี่ยเอาวันเนี้ย
ค่ะ
ให้หนูเอาค่าน้ำมันรถก็พอแบบนี้เอาง่ายๆวันต่อวันแบบเนี้ยคุณจะรอด
ค่ะ
แบบไอพีคก็ไปวันต่อวันไปล้างจานเขาเนี่ยเอาวันต่อวันเนี่ยจะรอด
อืมค่ะตามไป
เนี่ยแบบเนี้ย
คือใจหนูอะถ้าพอดีพี่สะใภ้อะ ลูกสะใภ้ลูกหลานลูกเขาอะแต่งงานกับต่างประเทศแล้วลูกเขาลูกเขยเขาเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดก็ต้องไปรับจ้างเฝ้าลูกให้เขาเฝ้าบ้านอะ
อืม อืม
ก็รู้ว่าถ้าไปได้ก็จะให้เขาไป
อืม กลัววีซ่าไม่ผ่านแล้วผ่านแล้วไปแล้วมีปัญหาเยอะนะ
อ๋องั้นก็ไม่ต้องไป
มันจุกจิกมันกันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เนี่ยให้แฟนเขาน่ะไปรับเสื้อผ้ามาขายให้ทันวันที่อาจารย์พจน์บอก24เนี่ย
ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆอ่ะขายก็พี่ก็ต้องทำงานสองสามสี่อย่างดีแต่อย่าไปเฝ้าแฟนแต่เฝ้าแฟนปัญหามันจะขายไม่ได้
ใช่เนี่ยหนูก็บอก
หนูทำงานประจำครับ
อะไรนะ
ว่าจะทำงานออฟฟิศไปก่อนเพราะว่ามันมีค่าบัตร
ออฟฟิศก็ได้ก็ลองดูก็ลองดูแต่ว่าถ้าปีเนี้ยมันไปแล้วมันจะไม่ทนอ่ะแต่คุณต้องทนนะ
ต้องโทรเราจะไปเฝ้าแฟนพี่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ
เออต้องทนแต่นั้นก็ต้องทนเอาถ้างั้นจะไปวันนั้นก็ไปสมัครเอาแล้วไปทำ
ติดแฟนทุกวันนี้เลยนะ
แล้วเขานัดแล้ววันที่8อ่ะ
ใช่ครับ8ถ้าเขาบอกว่าเลื่อนไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แปด แปดแปดไม่ให้เริ่มไปทำเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่เขาจ่ายเงินเดือนก็ไม่เป็นไรแบบนี้ถ้าประจำอยู่ได้ก็จริงๆเชียร์ประจำอยู่ดีกว่า
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยมีพอจ่ายค่าบัตรพอกินไปเดือนเดือนก็ยังดีอะครับ
ก็ประมาณนั้นเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยได้ก็โอเคก็ไปอยู่มันคือไม่ต้องไปซีเรียสเยอะแต่ถ้าเขามีปัญญาจ้างเราก็อยู่ไปแล้วไม่เป็นไรก็ถือว่าปีแต่ว่ามาอาจจะดูหงุดหงิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแกล้งโง่เอาแบบเนี้ยไปเรียนรู้เราไปเรียนรู้งานแม่บ้างชีวิตมันจะดีนะ
ใช่พี่ก็เรียนออนไลน์เสริมไปด้วยครับ
น่าเรียนออนไลน์แล้วไปทำระบบให้แม่แล้วไปทำเออใช่ทำระบบขายของเอาชาวบ้านมาขายเนี่ยทำคอนเทนต์ตัวเนี้ยดีๆเราทำขึ้นจะตาย
marketing ออนไลน์ เรียนให้
เดี๋ยวปีหน้าเราก็ไลฟ์สดขายในช่วงก็เริ่มทำได้มันเป็นปีดวงเรามันต้องมาแบบเนี้ย
ออนไลน์
อาชีพอื่นมันยากมันทำไปมันจะไม่เหลือละถ้าเราทำจับร่วมมือกับแม่ได้เพราะดวงเราอย่าลืมนะ
ก็คือ
เรากับแม่มันตกด้วยกันขึ้นด้วยกันนะแต่ขึ้นแบบสุดๆเลยนะ
ก็เนี่ยหนูก็พยายามจะให้เขาขายต้นไม้ว่าไงเขา
เออแบบเนี้ยก็ลงโพสต์ขายนู่นนี่ไปแบบเนี้ยไม่เป็นไรแบบเนี้ยได้แต่พยายาม
เอา ที่บ้านเราลงต้นไม้ขายได้ไหมเรามาโพสต์ขายได้ไหม
เอ อก็อย่าไปคือไปรับอย่าลงทุนอ่ะอย่าลงทุนหมายถึงว่าไปเอาของชาวบ้านเราขายแล้วก็ไปเอาแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ลงเยอะ ขายแล้วขายขายแล้วเขา
เออปีนี้ห้ามไปซื้อห้ามไปเอาเงินไปลงทุนแบบเนี้ยเหมือนกับเราทำ
จับ
อันนี้ให้เขามีออเดอร์แล้วไปเอาแบบเนี้ยดีกว่า
แล้วมีออเดอร์เราไปเอาค่ะ
เออแบบเนี้ยดีกว่าแบบเนี้ยได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ขายเนี่ยหนูขายมะพร้าวพอหนูขายได้เขาปลูกจ้างปลูกหนูถึงไปเอามะพร้าวตอนเนี้ย
ได้ได้ไปนะได้ก็ทำเหมือน
ถ้ารับผักรับผัก
landscape จัดแล้วอาจจะจัดวิธีรีวิวนู่นนู่นก็คุณก็คุยหรือไป
ใช่ใช่
ทำแล้วใครจะจัดแล้วก็จะเอาต้นไม้ก็ว่าจะซ่อมต้นไม้ซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็ว่ากันไปแบบนะก็ทำแบบเนี้ยดีกว่าทำเริ่มเริ่มศึกษาตัวนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ย
อาจารย์แต่พีทอยากช่วยแม่ขายพวกผักสลัดพวกผัก green oak red oak อะไรเงี้ยพวกผักที่เขาขึ้นห้างอย่างเงี้ย
ก็ได้ก็ได้ก็ทำได้ก็ได้เขาถ้าเป็น
พอได้ไหม
product แม่คุณทำได้เลย แต่คุณต้องอัปเกรดนะมันเป็นปีเป็นปีแต่คุณต้องอัปเกรดตัวเองต้องเหมือนกับอาจจะไปเปลี่ยนคุณอาจจะไปผันออนไลน์หรือทำวิธีการก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้แต่ถ้าเป็นอาชีพของแม่ทำแล้วอ่ะดีถ้าเป็นเราคิดไปมันจะทำไปไม่รอด
โอเคได้ละ อาจารย์ทำไปไป
ใช่ก็คิดอยู่ว่าจะติดต่อจะเข้าทางไหนเพราะว่าจะส่งแบบดิวเขาส่งขึ้นห้างพวกเดอะมอลล์พวก
ช่วง
บิ๊กซี
นี้มีช่วงนี้ถ้าขึ้นห้างมันเอาหนึ่งมันใช้งบเยอะสองก็เครดิตมันช้าสามก็คือไม่มีของมีออเดอร์ไม่มีงานมีงานมันจะเราจะเครียดเอา
เน้นเน้นขายอิสระแชร์ต่อแชร์ต่อ
ถูกต้องเออแบบนี้ดีกว่าเป็นเอาออเดอร์วันต่อวันดีกว่าถ้าเป็นห้างมันขึ้นห้างมันเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันจะเป็น
ใครสนใจก็ซื้อ
มันบีบตัวเอง
ต้องห้างแล้วเออไม่ต้องไปต้องห้าง
ไม่ใช่มันบีบตัวเองขึ้นห้างมันบีบตัวเองไม่เอา
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรจะไปยุ่งตัวนั้นเพราะมันค่าใช้จ่ายมันสูงเห็นคน
ใช่ พูดไปว่าเงินก็ช้าห้างอ่ะเงินก็ช้า
เห็นคนที่ขึ้นห้างขึ้นห้างตายหมดตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะนั้นคุณเป็นเน้นออนไลน์ขายออนไลน์
เออเงินก็ช้าไม่ต้องขายห้างหรอกขายคนชาวบ้านธรรมดานี่แหละง่ายดี
ใช่ใช่นะไอพี่ก็ยิง ad เฉพาะกลุ่มในเพจบ้านเราก็ยิงไปเลยทำไปเลยเนี่ยลงคอนเทนต์ดีๆทำดีเนี่ยทักขอลงขอไลน์เนี่ยทำเนี่ยดีกว่า
เพราะนี่ห
ครับ
เอาชาวบ้านอ่ะกินชาวบ้านอ่ะคุณอ่ะถ้าเป็นไปได้ไปเดินกลุ่มชาวบ้านของที่แม่ไปเกี่ยวพัน
นูจะทำโรงผัก ค่ะไม่หนูกำลังอย่างนี้
อบต เนี่ย
จะปลูกโรงเรือนทำผักออร์แกนิกให้พี่ชายลงทุนให้แล้วก็ปลูกโชว์แล้วก็ให้ชาวบ้านก็ทำขายแบบเราเราก็รับเขาไปขายไงอาจารย์
อืม อืมก็ได้ช่วงนี้แต่ว่าถ้าลงช่วงนี้มันก็ต้องลองดูเพราะช่วงนี้มันลงแล้ว มันจะจุกจิกเยอะมันจะปัญหาเนาะ
ไม่ถ้าเราไม่ลงไปลงโรงเรือนโชว์สักโรงหนึ่งนะ มัน
ก็
ยังเปิดที่สอนไม่ได้ไงถ้าเรา
ก็ช่วงนี้อย่าพึ่งช่วงนี้อย่าพึ่งช่วงนี้ไปวางอะไรมาไปเรียนรู้มากกว่าไปดูระบบเออ
ไปเรียนรู้ก่อนโอเคค่ะ
คือช่วงนี้ไม่อยากให้ลงทุนเลยลงทุนคุณเพี้ยนเลยนะ
ใช่อาจารย์หนูไม่มีเงินแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลยนะ ลงทุนไปลงแล้วถ้าลงกับพี่ชายเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเพราะปีไม่ดี
ไปขอเขาไม่ใช่เขาลงขอเขามาลงทุนให้เราไม่ไปไม่ลงหุ้นเราไม่
เอ่อปีนี้เขาก็ยากเหมือนเป็นได้ก็ไม่มันเรียนถ้าขอเงินไปเรียนอ่ะเห็นด้วยนะตรงเนี้ย
เออได้พี่ขอเงินลงไปเรียนเอา
เออให้ไปอบรมไปเรียนหรือเรียนเพื่อเป็นผู้นำกลุ่มไงเราก็เจาะกลุ่มไป connection เป็นพวกเนี้ยหรือไปสร้าง แบรนด์ของชาวบ้านเนี่ยก็ไปหาชาวบ้านอย่างเช่นบ้านเนี่ยเขาต้องเอา ปลูกมะนาวบ้านเนี่ยเล่นมะนาวอย่างเดียวบ้านนี้ปลูกสลัดสลัดอย่างเดียวต่อไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
เหมือนฝึกให้เขาปลูกผักปลอดสารผักออร์แกนิกอะไรอย่างนี้
เออเราก็ทำตลาดให้เขาแค่นั้นเราไม่มีอะไรเราก็ต้องทำเราไม่ต้องไปอันนี้เองเดี๋ยวนี้มันต้องตลาดคุณไปทำตลาดเอาดีๆไปเอาของชาวบ้านมาทำแล้วช่วยหรือนั่นก็
ทำลงเรือน
ตั้งใจ
คือพีทเนี่ย
เอาใหม่ตั้ง
พีทจริงๆเนี่ยเป็นคนสอนอ่ะจะรวยกว่าเยอะ สอนออนไลน์ไปศึกษาดีๆอ่ะ
สอนรับสอนเขาเป็นศูนย์ฝึกอ่ย่างเงี้ย
ใช ใช่เนี่ยทำวางแผนวางระบบให้เขายิง ad ให้เขาทำดูแลเนี่ยตัวได้ตังค์ไม่ต้องเสียเงินสักบาทคุณไปเรียนตรงนี้ ดวงเราน่ะแม่อาชีพแม่อย่าลืมนะอาชีพแม่เริ่มต้นจากการสอนน่ะคุณน่ะดวงพีชมันเป็นดวงเกี่ยวกับสอนดีสอนแล้วดีแต่คุณต้องสอนสิ่งที่เนี่ย ถ้าคุณไม่เอาบัญชีคุณก็สอนเรื่องการตลาดสอนเรื่องการทำออนไลน์เนี่ยที่กำลังทำแรงๆนะเนี่ยเป็นโค้ชแต่เนี่ย เย็นป้าเล่นเหมือนชาวบ้านเขาเล่นไม่เป็นกดอะไรไม่เป็นเราเก่งคอมอยู่แล้วเราก็ไปสอนตรงนี้ดิ
ครับ
เนี่ยเป็นเน้นตรงเนี้ยเดี๋ยวมีอะไรดีอยู่ยุคนี้มันไม่ต้องไป เอาของไปลงแล้วในห้องในห้างไม่ต้องไปคิดแล้วทุกคนมันเป็นอิสระหมดแล้ว
ครับอย่างพระอาจารย์พจน์
เออเหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งมันทำอ่ะ ไปนั่งไลฟ์สดขายผ้าถุงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันอยู่รอดแต่ก่อนไปมันจบวิศวะนะบอกว่าอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็โอเคละเห็นไหมมันก็ทำอะไรเลย เราหาดีๆนั่งไลฟ์สดไปเลยทำดีๆ
อาจารย์ครับอย่าง ครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาของแม่ค่อยๆค่อยๆต่อยอดไปทีเล็ก
ถูกต้องตรงเนี้ยแม่คุณมันมี connection คุณต้องใช้ connection แม่ ต่อไปเดี๋ยวมันจะมีอบตมันจะแชร์อบตอบตมันจะกลายเป็นขบวนไปต่อไปอ่ะไอพีทมาสอนนี่ให้หน่อยมาทำนี่ให้หน่อยทำออนไลน์อย่างเดียวคุณเป็นเน้นเรื่องการสอนเครื่องมือการทำหากินดีกว่า ตรงเนี้ยตัวได้ตังค์ตัวได้ตังค์ก็ทำคอร์สขายคอร์สขายหน้าที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเราเจาะกลุ่มชาวบ้านเลยไปสอนเขาชาวนา
ครับ
ทำเหมือนอาจารย์เชียงเนี่ยก็ทำเห็นไหมก็แบบเนี้ย
ครับ
ก็ศึกษาแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องไปปีนี้อย่าให้นิ่งนะไม่อยากให้ไปดิ้นถ้าดิ้นเจ็บเลยนะ
ครับ
เพราะปีมันหมดตัวนะปีนี้หมดตัวนะเจ็บตัวด้วย
เรียนต่อยอดเอาเนาะอาจารย์เนาะเป็น
เรียนต่อยอดตัวนี้เป็น reskill ต่อยอดอะไรบางอย่างดวงเราเนี่ยกับแม่น่ะปีหน้ามันทำไม่ทันน่ะ จะเอาบ้านเอารถใหม่มันได้หมดปีหน้าหลังวันเกิดเรา